คลิปนี้นะครับผมจะมาสอนเพื่อนๆในการใส่วันเดือนปีแล้วก็เวลาแบบเร่งด่วนนะครับจะมีวิธีการทำยังไงนั้นเดี๋ยวตามผมมาชมกันเลยดีกว่านะครับไป เบื้องต้นนะฮะให้เพื่อนๆเปิดไฟล์งานที่เพื่อนๆต้องการจะใส่มาก่อน สังเกตไหมครับว่าตอนนี้ผมมีช่องวันเดือนปีเวลาแล้วก็ชื่อสกุลตอนนี้ผมสมมุติมานะครับว่ามันเป็นใน A1 ใน A2 จนถึงใน A อะไรเนี่ยใน A22 นะครับในช่องวันเดือนปีเนี่ยปกติแล้วเราก็จะพิมพ์ลงไปใช่ไหมครับแต่ว่าวันนี้ผมมีวิธีการก็คือมีคีย์ลัดมาแนะนำให้กับเพื่อนๆนั่นเองวิธีการนะครับให้เพื่อนๆกด Ctrl นะครับจากนั้นก็กด Ctrl พร้อมกับ Semicolon พร้อมเดียวกันเลยนะครับปั๊บ เห็นไหมครับ ตอนนี้เพื่อนๆก็จะได้วันเดือนปีปัจจุบันขึ้นมาอัตโนมัติเลยนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับย้ำนะครับว่าต้องกด Ctrl ค้างไว้แล้วก็บวกกับ Semicolon นะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับคลุมดำทั้ง2ช่องนะครับแล้วก็เอาเมาส์นะครับมาชี้ตรงมุมขวาด้านล่างแล้วก็ดับเบิลคลิกซ้าย2ที เห็นไหมครับว่าตอนนี้วันที่มันก็จะรันให้เราอัตโนมัติเลยนะครับแล้วเวลานะครับเวลาถ้าเราจะต้องการใส่เวลาปัจจุบันใช่ไหมครับให้เพื่อนๆกด Ctrl ค้างไว้นะครับแล้วก็กด Shift แล้วก็กด Semicolon เห็นไหมครับว่าตอนนี้เวลาณปัจจุบันมันก็จะขึ้นให้นะครับ Ctrl Shift แล้วก็ Semicolon เห็นไหมฮะ จากนั้นนะครับก็คลุมดำทั้งสองเลยนะครับแล้วก็เอาเมาส์มาชี้ตรง มุมล่างด้านขวาเหมือนกันแล้วก็ดับเบิลคลิกเห็นไหมครับว่าเวลามันก็จะขึ้นให้กับทุกคนโดยอัตโนมัติเลยนะครับครับก็ถ้าชอบนะฮะผมฝากกด Like กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับใครถ้ามีคำถามเกี่ยวกับคลิปนี้นะฮะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยเดี๋ยวผมจะหาข้อมูลที่เป็นประโยชน์มาอัปเดตให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปละครับ